สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเล่นเกม Roblox อยู่ใน map GERALD นั่นเอง ซึ่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นฝันร้ายของเด็กๆทุกคนเลย เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว มีเวลา 11 นาทีทุกคน นี่คือฝันร้ายของพวกเรา นี่น่าจะเป็นเสื้อผ้าของ GERALD นะครับ เราต้องไขปริศนาจากที่นี่อ๋อกด control แบบนี้ย่องได้นะครับ มุดได้ เฮ้ย ตรงนี้มีหมายเลข 7 ทุกคน แสดงว่าต้องเป็นโค้ดอะไรแน่เลยพวกเราปะจึบเปิดประตู มาแล้วนะครับ GERALD กำลังมา โอ้โห ต้องไขกุญแจ เฮ้ย GERALD มาแล้ว ข้างหน้าหลบเร็วทุกคน bye granny granny กระโดดกระโดดลง โอเค ยังรอดอยู่ พวกเราต้องแยกย้ายแล้ว ประตูแดง กด E เปิดประตู โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ใครปิดประตูอ่ะ ใครเปิด ใครปิด ใครเปิด ขึ้นไปข้างบนได้ปะ แล้วก็ท่อตรงนี้ชึบ granny ไปกับเราเร็ว นี่มันอะไรเนี่ย ไขปริศนายากมาก มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี ลงมาข้างล่าง ลงมาทางนี้นะครับ เรามาอีกห้อง เอ้ย เหมือนเจอ ปิดประตูก่อน ปิดประตู เอ้ย เหมือนเป็นคนโดนครูบอดีครูบอดีเดี๋ยวช่วยเอง ช่วยแล้วไปแล้ว <laughs> มันมาแล้ว ปิดประตู ปิดประตู ปริศนาเยอะมากๆ9 นาที ใครจะรอดเนี่ย กด E เปิดประตู เฮ้ย เจอหมวกแล้ว อันนี้แน่เลย เก็บ นี่ใส่หมวก เรียบร้อย อ๋อ ได้กุญแจ แลกมานะครับ แล้วเราก็ไปไขที่ห้องนั้นโอ้ย มันมาแล้ว ไปอีกห้องนึง โอ้โหไปอีกทาง โห นี่อะไรเนี่ย ห้องอะไรเนี่ย ชุลมุนมากทุกคน กุญแจสีดำ อันนี้หมี ต้องหาสีแดงก่อน สีแดง สีแดง อันนี้ป่ะ ใช่ด้วย โอเค สีทองเขียว แล้วก็สีฟ้าเหรอ อ๋อ อันนี้ค้อนห้องนู้น เจอล่อไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอจำตรงนี้ก่อน กุญแจสีดำแล้วก็หมีอันนี้ โอเค ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะ ความจำนี่สั้นๆอยู่ <laughs> มีกะโหลกอยู่ตรงนี้ เก็บเรียบร้อย แล้วก็ไปที่ห้องโถง อันนี้อะไรอ่ะ ใช้น้ำนะครับ ดับไฟ ได้ยินเสียงประตู เหมือนมีคนโดนตีอยู่ ไม่นะ เราต้องไปช่วยเพื่อนมะเนี่ย ไม่รู้ granny หรือบอดี้ตายนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 ทำลาย ได้หนังสือ ขอลองดูก่อน หนังสือสีแดง อันนี้ปะไม่ใช่อันนี้ 6 นาที จะทันไหมเนี่ย ต้องหาห้องสมุดเหรอ นี่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ปะใช่ด้วย เรียบร้อย อ๋อ มีอีก2หนังสือนะครับ โอ้ มันมาปิดประตูใส่ มุดท่อ เรียบร้อย โอเค จุกได้อยู่ 6 นาที โห ไขปริศนาเยอะมากทุกคน ปึ๊บ มาห้องนี้ มันไปไหนแล้วเนี่ย โค้ด5หรอ 5 อะไรอ่ะ ใครจำเลขได้บ้างเนี่ยทุกคน 57 อะไรสักอย่าง เฮ้ย เจอค้อน โอเค เก็บค้อน ค้อนไปตีตรงไหนเนี่ย เดินมั่วๆดูเพื่อนๆ เผื่อจำได้ หรือว่าตรงนี้มุดไป ใช้ค้อนไปตีอะไร อ้อ granny เนี่ยรู้รหัสปะเนี่ย 5 อะไรสักอย่างอ่ะ ยังหาโค้ดไม่เจอเลย เดี๋ยวลองดูห้องนี้ เออนี่ไง ทุบอันนี้เรียบร้อย แล้วก็เอาภาพนี่ไง 58 อะไรสักอย่าง ตรงกลางหรอ เลขตรงกลางไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ เอาภาพไปแปะสักที่หนึ่ง58 อะไรอ่ะ โอ้เล่นเปียโน granny 4 นาทีแล้ว granny เราจะรอดไหมเนี่ย เอาภาพไปแปะก่อนทุกคน น่าจะอยู่ห้องนี้ถ้าจำไม่ผิด นี่ไงภาพนี้ แปะเรียบร้อย อ๋อเทียนอยู่ห้องนี้ granny ห้องหมี เดินมาตรงนี้3 นาทีจะทันไหมเนี่ย เดินก่อนเดินก่อน58 58 58จำไว้จำไว้58ทำไมเราไม่จดเว้ยมันอยู่ข้างนอกไม่แล้วมันเห็นเราแล้ว granny หลบไปมันมาแล้วทางนี้อันนี้มีอะไรโอ้ยเจอแล้วเจอนี้จึ๊บเรียบร้อยต้องไปอีกห้องนึงเหรอห้องไหนเนี่ยมันมาแล้ว granny หลบไปหาห้องสมุดเร็ว granny ปิดประตูมันปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวตรงไหนตรงไหนตรงไหนนั่นไงนั่นไงต้องทุบตรงนั้น2 นาทีปึ๊บลงมาแล้วก็ทุบปับปับทุบทุบสิทุบเรียบร้อยได้หนังสือแล้วหนังสืออันนี้ granny เราอยู่ห้องสมุดเรียบร้อยเลยอันนึงใส่เข้าไปเอ๊ะหรือว่ามันขาดอีกอันนึงว้าว granny granny เดี๋ยวเราช่วยเอง granny ดิ้นไว้ดิ้นไว้ granny granny ดิ้นตื่นเร็วไปดีอันนี้ดันแล้วโอ้อย่าตับอย่าตับขอร้องขอร้องอย่าตับ ช่วยด้วย granny เดี๋ยว granny เฮลวี1 นาทีจะรอดไหมเนี่ยพวกเรา โอเค เดี๋ยว ตายแล้วเหรอแย่แล้วไม่รอดแล้วเนี่ย จบไว้ อ่ะพวกเราตานี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นกับทุกคนนะเพราะว่าเล่นกัน3คนเนี่ยโหดมากๆเลยเล่นไม่ผ่านอันนี้เลข7นะครับจดไว้ก่อนปุ๊บเลข7โอเคตรงกลางเลข7มีคนไปเอาการ์ดแล้วโอเค granny ใครไปเปิดการ์ดอ่ะใครหยิบไปอ่ะแล้วไม่เปิดเจอมีกุญแจนะครับอันนี้เราต้องหาปริศนาต่อการ์ดไปไหนนี่ไงคนมีปีกมีการ์ดเปิดเร็วเรียบร้อยโอ้ยใครโดนมีคนโดนกุญแจสีดำข้างล่างมีคนโดนนะครับไปไหนแล้วไม่รู้โดนลากไปกุญแจสีดำทางนี้ครูบอดี้ตามมามีเหรียญให้เก็บนะครับตรงนี้ติ๊งนี่อยู่ตรงนี้กุญแจสีดำตรงนี้มีบันไดโอเคเราต้องหารูปเท็ดดี้ก่อนเครื่องรางไม่รู้เอาไปทำอะไรอ่ะไปห้องอื่นก่อนต้องช่วยกันนะครับมีคนเยอะย่อมดีกว่าปึ๊บ เก็บตรงนี้ชึบเก็บหัวคนนี้ปุ๊บ น่าจะอยู่ตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิดเจอแล้วเปิดเรียบร้อยใส่หัวให้เขาแล้วครูบอดี้เอาบันไดมาทำอะไรยังไม่เปิดห้องเลยเฮ้ยใครโดนใครโดนมีคนโดนใครโดนอ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงใกล้ๆโอ้ข้างบนโดนลากอยู่ช่วยก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลุกขึ้นมาไปแล้วไปห้องหนึ่งแล้วห้องไหนดีอ้าวคนนี้มีกุญแจสีแดงนี่เธอไปห้องใหญ่สิ อุ้ยเหมือนมีคนโดนนะครับชึบชึบเก็บเหรียญระหว่างทางปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้มีอะไรปะเฮ้ยเก็บอันนี้ไปทุบนี่ไปจามห้องใหญ่ก่อนเอ๊ะรู้สึกว่าจะไปจามไม้นะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มีไหมเจอแล้วโอ้โหเจอเหล้าอยู่ข้างหน้าเลยไปแล้วเธออย่าไปเจอเหล้าอยู่ข้างหน้าเราต้องไปทางไหนเนี่ยอ้อมเลยมะนี่อ้อมมาทางนี้ดีกว่าปึ๊บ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 ห้องนี้น่ากลัวมากๆเลยชุบชุบชุบเดินมาทางนี้นะครับเอาเปิดได้แล้ว granny ต้องไปหาเทียนนะครับเทียนรู้สึกว่าจะอยู่กับอัศวินหรือเปล่าโอ้มีคนโดนตีไปอีกแล้วได้ยินเสียงจืดจืดจืดเดินมาทางนี้โอ้กุญแจเหลือเยอะมากเราทุบตรงนี้ก่อนเฮ้ยมันอยู่ห้องนู้น เก็บเรียบร้อยห้องสมุดหาห้องสมุดโหโดนกันใหญ่เลยอ่ะไปแล้วไปห้องสมุดแล้วปุ๊บ8 นาทีน่าจะพอนะคนเยอะอย่างเงี้ยโอ้รู้อย่างนี้เล่นกับคนเยอะๆดีกว่าโอ้มันดักอยู่ห้องสมุดเลยอ่ะโอ้ลงไปช่วยแล้วพวกเราครูบอดีช่วยแล้วโอ้โหชึบชึบชึบเราต้องลงไปนะครับเอาสมุดไปแปะ ปุ๊บ เฮ้ยมันมาแล้วแปะเรียบร้อยเราไปก่อนกุญแจสีแดงต้องไปห้องใหญ่อันนี้เลขอะไรอ่ะเลข3หรอจดไว้ก่อน37แล้ว37อะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้เลขสุดท้ายช่วยกดด้วย37อะไรสักอย่างยังหาเลขสุดท้ายไม่เจอนะครับสมุดเหลืออีก2เล่มเฮ้ยนี่ไงไม่มีคนใส่นะครับเราเก็บเองปึ๊บใส่ใส่ใส่เข้าไปโอ้เหลือเล่มเดียวเล่มเดียวคือรหัสอันนี้เราต้องหาให้ได้เลขสุดท้ายนะครับ37 37 37อะไร379 379พวกเราหวังว่ามันคงไม่มานะกดแล้ว3 7 9 enter เรียบร้อยหยิบสมุดเปิดจุ๊บเรียบร้อยขอบันไดด้วยขอบันไดหน่อยบันไดอยู่ห้องตู้เย็นน่ะห้องตู้เย็นห้องตู้เย็นบันไดห้องตู้เย็นอ้าวเธอบันไดเอามานี่เฮ้ยบันได <laughs> จะไปไหนเอาบันไดมานี่เธอเอาปิดประตูดิ เอาบันไดมานี่เธอมันมุดไม่ได้มานี่บันไดตามมาโอ้ไม่เธอเอาบันไดไปไหนเธอบันไดวางสิ <laughs> สงสัยเราต้องแก้ปริศนาอันอื่นก่อนหรือเปล่าแต่มันไม่มีแล้วนี่อุ้ยมันมาห้องนี้ระวังมุดก่อนแล้วเธอบันไดอยู่กับใครอ่ะเนี่ยอยู่กับคนนี้คนนี้ตามมาเร็วตามมาตามมาตามมานี่ห้องนี้บันไดเธอห้องนี้ห้องนี้เธอวันนี้ห้องนี้นี่บันได เรียบร้อยใส่เข้าไปเฮ้ยเครื่องรางตรงนี้มีเครื่องรางพวกเราเดี๋ยวเก็บเครื่องรางก่อนโอเคอันนี้เหมือนจะทำให้เขาหลับได้เหรอเครื่องรางอันนี้อ๋อยิงเราให้หลับได้โอเคไม่มีคนเก็บกุญแจนะครับเก็บได้ยังโอเคเก็บได้ไปห้องโถงเดี๋ยวเราจะยิงให้มันหลับนะครับห้องโถงห้องโถงอยู่ไหนตามครูบอดี้ไปเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน หลับสิมันไม่หลับมีคนลงไปแล้วอะทางออกเหรอไม่แล้วเราจะลงยังไงอะ granny เราจะลงยังไงไปอีกทางมะมุดดีกว่ามุดแล้วอ้อมไปอีกทางเอ้ามาอีกทางแล้วโอเคมุดลงจึ๊บลงมาข้างล่างนะครับคืออะไรอะทางออกเหรออ๋อที่ตักน้ำหาที่ตักน้ำนะครับตรงนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่น่าจะอยู่อีกห้องนึงหาที่ตักน้ำมาข้างล่างมันมีน้ำขังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าบันไดขึ้นไปปุ๊บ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  granny เจอไหมที่ตักน้ำ granny เจอไหมไม่มีใครมีเลยนะครับแสดงว่าต้องไปหากันข้างนอกโอเค4 นาทียังพอมีเวลาอยู่ขึ้นไปอย่าเจอมันก็พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่ตักน้ำที่ตักน้ำห้องไหนอะอุ๊ยอุ๊ยเจอรอบมันอยู่ห้องนู้นที่ตักน้ำห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้มีไหมไม่มีเฮ้ยแต่ว่ามันมีรูปทางออกแล้วอะนั่นน่ะพวกเราตรงไปที่รูปทางออกหรือเปล่า3 นาทีรอด้วยฉันเห็นแล้วหรือว่าออกตรงนี้ได้เลยอย่าเจอล่อก็พอ ปึ๊บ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 ค่อยๆเดิน granny รอฉันด้วย ไปแล้วหนีแล้วจื๊บปีนขึ้นตืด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 ทำไมมันไม่ออก เย้ ออกได้แล้ววู้ฮู้ชนะจนได้นะครับทุกคน โอ้เกมนี้แบบ ถ้าเกิดเล่นน้อยเนี่ย จะยากหน่อยต้องให้แบบเล่นเยอะๆนะ พวกเรา โอเคสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยกับ granny กับครูบอดี้และต่อตอปิโดนะ ไปแล้ว bye วันนี้ เจ้าเจอโล ฝันร้ายมากๆเลย